สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ 9Tim Channel วันนี้เราจะมาทำปีกไก่หมักอบ air fryer ลดความอ้วนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เตรียมกระเทียมนะครับ แล้วก็ตำกระเทียมให้แหลกก่อนนะครับ ตำ ตำไปเรื่อยๆครับ ตำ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 แล้วก็ตำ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 หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะครับ เราก็เตรียมกระมังนะครับ แล้วก็เอาปีกไก่ที่ตกดินเมื่อกี้นี่นะครับ เอาไปล้างก่อนนะครับ หลังจากที่ล้างปีกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เอาปีกไก่ใส่กระมังนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ ปีกไก่มันจะดูใหญ่มากนะครับ ให้ใช้มีดหั่นครึ่งนะครับ ซอสมันจะได้เข้าไปซึมอยู่ในปีกไก่ จะได้กลมกล่อมนะครับ ครับ เดี๋ยวขอไปหามีดก่อนนะครับ มีดก็ทื่อๆนะครับ หั่นไม่รู้เข้าไหม หั่น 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 โอ้ยไม่เข้าครับ ต้องหักกระดูกครับ เพื่อช่วย หั่น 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 หั่นไปอีกครับ เหนียวจัง ปีกไก่อะไรไม่เหนียวเงี้ย เหนียวก็มีดสิ หั่น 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 เหนียว เหนียวมาก กว่าจะขาด หั่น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 ครับหั่น เหนียวครับเหนียว หั่นให้หมด เลยนะครับหั่นหั่นหั่นแล้วก็หั่นนะครับ หั่นแทบไม่เข้าครับ เราก็จะได้ปีกไก่ท่อนเล็กๆอย่างนี้ครับ จากปีกไก่ชิ้นใหญ่ๆหั่น2ท่อนนะครับ หลังจากหั่นปีกไก่ หมดแล้วนะครับเป็นท่อนเล็กๆนะครับ ก็เอากระเทียมนะครับที่ตำเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อดับกลิ่นคาวเพื่อความหอมนะครับของปีกไก่นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ พอใส่หมดแล้วเราก็ จะมาเอาพริกไทยใส่ลงไปนะครับ ใส่ตามความเหมาะสมนะครับตามที่เราชอบนะครับ ผมชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับใส่นะครับใส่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  ใส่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  ไม่พอครับ ใส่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 ลงไปอีกใส่ลงไปอีกใส่ใส่ใส่ ใส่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  หลังจากใส่พริกไทยไปนะครับผมจะใส่เกลือนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ใส่ซอสภูเขาทองครับซอสปรุงรสตราภูเขาทองครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอา ซอยซอสใส่ลงไปนะครับตาเด็กสมบูรณ์นะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่ซอสหอยนางรมไปนะครับ ใครชอบกินเค็มก็ใส่เพิ่มได้นะครับซอยซอสครับ เพื่อให้รสชาติ หอมนะครับผมใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงครับ แล้วก็จะใส่ ผงปรุงรสรสหมูนะครับลงไปนะครับ เพื่อความอร่อยของปีกไก่นะครับเพื่อความกลมกล่อม นะครับ พอใส่ซอสหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการหมักเลยนะครับ ขยำเลยครับ ยิ่งขยำนานเท่าไหร่ยิ่งอร่อย มากเท่านั้นนะครับ ขยำให้เข้ากันเลยนะครับ ขยำ ขยำ ขยำครับ ขยำให้ทั่วเลยนะครับ ซอสจะได้เข้าไปทั่วถึงนะครับ ขยำ ขยำ แล้วก็ขยำนะครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ ขยำ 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 พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะเอาไปอบ air fryer กันนะครับ เวลาผ่านไปเหมือนดั่งใจคิดครับ ยังไม่พอใจครับ ใส่พริกไทยลงไปอีก ใส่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  พริกไทยขาวนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะไปอบแล้วนะครับ
พอไก่หมักได้ที่นะครับ เราก็จะไปอบ air fryer นะครับ เราจะอบ air fryer ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะอบครั้งแรก 15 นาทีก่อนนะครับ พอครั้งที่ 2 เราจะกลับปีกไก่นะครับ แล้วก็อบอีก 15 นาทีนะครับ เริ่มใส่ไปเลยนะครับ ปีกไก่หมักได้ที่แล้วก็ ใส่เข้าไปใน air fryer ครับ เรียง ไม่ให้มันติดกันมากนะครับ แล้วก็หมุนไปที่ 15 นาทีนะครับ หลังจาก 15 นาทีเราจะกลับมาดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน เวลาผ่านไปเหมือนดังใจคิดครับ 15 นาทีแล้วนะครับ เปิดออกมาครับ เหลืองอร่ามงามตามากครับ ดูน่ารับประทานมากครับ ปีกไก่ โอเคครับ เราก็จะกลับปีกไก่นะครับ แล้วจะไปอบอีก 15 นาทีครับ คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เริ่มกลับเลยนะครับ ใช้เวลา1 ครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่จะอบปีกไก่นะครับ พอเรากลับปีกไก่ หมดทุกชิ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการ อบ อีกรอบนะครับ 15 นาทีนะครับ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มทำการอบอีกรอบนะครับ เดี๋ยวอีก 15 นาทีเรามา ดูกันนะครับ โอเคครับ เริ่มอบเลยครับ 15 นาทีผ่านมาเหมือนดังใจคิดครับ เหลืองอร่ามงามตามากเลยครับ สุกแล้วนะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้เราจะตักออกใส่จานนะครับ เพื่อนำไปรับประทานนะครับ กินกับส้มตำกับข้าวเหนียวครับ อร่อยมากครับ น่ารับประทานมากครับ เหลืองมากเลยใช่ไหมครับ หอมมากครับ กรอบด้วย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ใช้ Air fryer ลดความอ้วนด้วยนะครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับ อบปีกไก่ง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ